มามี
ผมโอ้มึงยิงได้ไงวะ ไอ้มีบอย
รู้ไหมรู้ไหมกูลืมแบบกูเมื่อกี้รู้ไหมกูตัดตั้งนานแล้วไหมกูลืมเลย
อะไรวะ
กูลืมกูลืมเปิดหน้าจอ กูลืมถ่ายหน้าจออัดแต่เสียง
เอ้ยมึงได้เสียงความมีไปแล้วเนี่ย
แต่ <laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่ไอ้ภูไอ้ภูรอบที่แล้วแหละไอ้เหี้ยภูอะไรวะไอ้เหี้ยเสียงรอบนั้นแหละไอ้ที่เล่นเล่นบอลอะไรรอบนั้นนะเสียงโคตรเหี้ยเลย What the fuck มามี
โอ้ยเจอกันนี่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 ปืนปืนสบายเข้าไปไม่ใช่ปืน
ยิงชาโดด้วยนะไม่เป็นไรยิงชาโดด้วย
โอ้โอ้โอ้น้อง มึงเจจีเนียสายบุกเข้าไปไงมึง
เหี้ยไปโดนโอบามา
ยิงเด็กกระโปรงตึง
โอบามาเอากระสุนยัดหน้า
โอบามาไอ้เหี้ยโอบามาเดี๋ยวนี้เขาใช้ปืนแล้ว
โอ้โห โอบามาเขาใช้หมัดไม่ใช่เหรอ
โอ้ย spy โอ้ย spy
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตึงเปี้ย
โอ้ย spy อยู่ฐานเฮ้ย spy อยู่ฐาน
ได้เลยได้เลยเอาให้เป็นหน้าที่กับผมเอง
ฮะ
ไปไหนวะไปไหนวะกูเห็น spy เมื่อกี้แม่งไม่จะจิ้มหลังกูจิ้มไม่โดนเนี่ย
ไม่ใช่แบบเกี่ยวเลย โอ้ยโอ้โห
ตอนนี้กูต้องระวัง sentry ตัวเองก่อนไปหนึ่งนี่กูเสียว sentry กู
โอ้ ยอะไรวะเมื่อกี้กู
การ sentry ก่อนเนี่ยไม่อยาก sentry อุ้ยกูดูว่าใครเยอะ
โอ้ยมึงก็ยิงกูกันนักกันให้กูกลับเข้าฐานบ่อยๆ
โอ้ยระเบิดอะไรวะ
ยิงกูอะไรกันนักกันนะยิงกูแม่งอย่างกับของเล่น
มามี นั่นไง spy เหี้ยมาแล้ว spy มาเล่นกูแล้ว sentry กู
หนีขึ้น
เนี่ย sentry กูเป็นผงมาแล้ว
พังได้ไงอย่างนั้นมัน
คอมโบ
ไรมันพังได้อย่างไร
sentry กูเป็นผงไปเลยโอ้
เออเป็นที่เป็นรู
ใครก็ได้ช่วยอายด้วยหมอ ไอเดี๋ยวนั่นหมอฝั่งนู้นนี่วะ
ไม่ใช่หมอเรา
บูลลี่มันก็ได้วะ
เวลาเห็นชาโดว์โดยกระตุกมากเลย
อืม
ชาโดเดินด้วยสามสิบบิต
เออ ตอนนี้ชาโดว์กำลังเล่นเทปทูในครับ
เกมบอยเล่นในเกมบอย
แหลกมากครับน้อง
เออเล่น
ไม่ใช่เล่นใน เอ็น หก สี่ ชาโดนี่คอมมึง เป็นอีอะไรเนี่ย
มามี
ฮะ
โอ้ตายนะ
โอ้แป๊บนึงดิ อะไรกันนักกัน
กูกูฝากเซฟที่ด้วยนะติโอ
อะ ฮะ ฮะ
ได้เลย
เดี๋ยวกูฆ่าชาโดไม่ใช่ดิชาโดมันยังอยู่
เพราะว่าเดี๋ยวกูไม่ต้องห่วงว่ามันจะพังไว้ตอนนี้กูเปลี่ยนปืนแล้วเอาปืนเฮียนี่มาแล้ว
ยิงโดนแม่ง
เออปืนฮิว ฮิวเซนที่
มันไป
เฮ้ยสบาย
ชาโดปะ
ปอมกู
อ๋อ
ปอมกู ปอมกูไป โอ้ยเกะกะเอาไป
มึงอย่าทำให้สองลูกมึงไป ไปข้างบนข้างบนข้างบน อะอะ อ้าว
อ๋อ
ชาโดนี่ว่าปิงขนาดนั้นอะ
อ๋อตาย
การบินขึ้นไปยิง
มันกลายเป็นปุ๋ยไปเร็ว
โอ้เดลิงเกอร์ใครเดลิงเกอร์ไว้เหี้ย
เอ้ยชาโดชาโดแตก <laughs> ตาย ไปไหนก็เร็ว
กับเล่น Valorant นานๆแล้วมาเล่น ที เอฟ ทู มันไม่ชินเลยวะ
เออมึงก็เหมือนกูแหละไม่คิดเฮียเลย no ชิน you know โอ้ยเอ้ย
กินลามยอน
ดองกับดอง
ดับเบิลน้อง โอ้เกือบแล้วไง ไปเดี๋ยวต้องบินไปฆ่าฝั่งนู้นด้วย
เปลี่ยนก่อน ลองลองสปายลองสปาย
อ่ะเอา ชาโด กินสมาทานแล้วดียังไง
สาวสาวโดนกูตุ๋ยเต็กสมกกิ้งตุ๋ย น้ำหมกน้ำหมัก
เออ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 ชาโดชาโดชาโดไปไหน บูลลี่เพื่อนนี่สนุกจังเลย มันเพื่อนกูบอกว่า <laughs> รับกูเป็นเพื่อนก่อนหรือเปล่า
มีหลักแกชาโด
หลังแกชาโดตึงๆ
มีใครทำแบบนี้แกล้งเพื่อนทุกอาที เป็นที่อยู่ไหมไม่อยู่ละ เป็นที่น้อยใจ
เอารันรันทำอะไรอะรัน
ยืนยืนยืน
โอ้ยเปิดแฮกเหรอเปิดแฮกเหรอ
รันเดินถามชาวบ้านว่าอ้ายมีบอกอ้าย
รันเปิดแฮกรันเปิดแฮก
เปิดแฮกก็เฮียแล้ว
อย่าออกไปข้างนอกนะ
กู engineer มึงกูเล่น
ถามว่า
engineer แฮกก็จะถือป้อมเดินด้วยไงเฮีย
เออแบบ
มันจะบ้าเลยยกป้อมแล้วก็เดินยิงไปด้วย
เออ
เอาทำได้เหรอ
เออ
พี่มันพี่มันพี่
กันไม่ให้ไม่ให้ โนน้องโน
อ้ายมีบอกอ้ายเฮ้ยมันจะพังได้แล้ว ถอยกลับถอยกลับเอา
ไม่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 ป้อมกูห้ามแตก ไม่ โอ้ยบูบูไม่ดูป้อมกูเลยป้อมกูเบิกเป็นโจ๊กเลย
อยู่ไหน อ่ะ กูเพิ่งแตกเมื่อตะกี้แล้วเพิ่งกลับมาเนี่ย
กูใครกู
เฮ้ยใครยิงกูอ่ะฝั่งนู่นอ่ะ ใครมันยิงกูเฮ้ย
อืมโดนโดนโดนเทคโหด
อ้ายมีบ่อ หมอ ขอบคุณ กูลงมาแล้วไม่ไหว ข้างบนแม่งโคตรเสียงตาย
ว่าป้อมกูแตกแล้ว
อ้าวป้อมแตกแล้ว
อู้ป้อมแตก ยูทาเวิร์ดเดปินดิสโทย ใช่ไหมเดียว
โอ้โห
ป้อมกูเนี่ยแตกเป็นว่าเล่นเลย
อืม
อืม
โอ้ป๊อปป๊อปแตกป๊อปแตกได้ไงน้องน้องป๊อปแตกได้ไง ไอตัว
ไอ้ตู้
ไอตัว
ขอบคุณครับ Potato Farmer
โวยโตฝ่ามือ
แต่เดี๋ยวฉันจะกลับมา
ป้อมกูแตกแล้ว
ไม่ใช่เขาชื่อว่า Potato Farm เอ้ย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 ใครทำอะไรนู้น โอ้ what
ป้อมกูแตกเป็นว่าเล่นเลยนะ
กูต้องการ Iron Bomber กูคืน เดี๋ยว
จบแล้ว
ตายรอบหน้ากูเสียละ
สกิลของนายโดนพังแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้ยูจีไอ้วัวอมบัวบ้าไอ้เหี้ย
โอบามายิงคมคม
การจุกโนหนึ่ง เฮ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึงจะผลักเอ็นจิน เอ็มเอดิกเตอร์ทำไมวะ
แต่ที่กู
สวัสดี ถ้ามึงถ้ามึงรอดนะกูจะกูจะถามเลยมึงรอดได้ไง
เอาเมดิกมันเออ
เฮ้ยเอ้ย
เออมันเอาเซที่มันเอาเซที่มาวางแล้วเฮ้ย
โอ้มึง
ขบวนขบวนเซที่ขบวน
ขบวนขบวน
ได้เลยได้เลยจัดการให้จัดการให้
การ ยาไม่ต้องละหาพังไปละ
เฮ้ยดิเบสเตอร์กูจะแตกแล้วไม่รู้เหลือสี่ห้านะเฮียโอ้โนโน
ไม่ไหวละเราไม่ไหวละจบละ
ดิเบสเตอร์ไอ้ แตกพ่าย
อยู่แล้วเปล่าหรือเปล่า
ไปโมไปโม
เออแตกพ่ายโอ้ดิเบสเตอร์กูไปแล้ว
กูถ่วงเวลาเวลาไปฆ่าไอ้คนสร้างเป็นเป็นฟรี จบละจบละไม่ไม่ไหวละเราไม่ไหวละจบละ
ไม่ไหว
เฮ้ย
บึม
ชาโดมึงรู้ไหมนั่นไม่ใช่เพราะมึงนะ ที่เราที่เราแพ้ไม่ใช่เพราะมึงนะ
เฮ้ยกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย <laughs> ยังไม่ตาย ยังยัง
ที่เราแพ้ไม่ใช่มึง
กูไม่ตาย
ขอให้ชาโดโดน auto balance
เอ้ยกูไม่ตายกูไม่ตาย
ขอให้ชาโดโดน auto balance
auto balance มา auto balance มา จง auto balance มา เอาเหี้ยโอบามา
อุชิฮะโอบามา
โอ โอบามา
มันเอาชื่อท้ายไม่ใช่ดิชื่อชื่อของพ่อซาสึเกะ
ไม่ไม่มัน
แล้วก็ชื่อท้ายของโอบามา
มันไม่ใช่ชื่อพ่อมันเป็นตระกูลมันเป็นตระกูล
เออสกุลเนี่ยว่ะอุชิฮะสกุลสกุลนามสกุลสองคนเลย หรือเปล่าวะโอบามานามสกุลเขาคืออะไรนะ
อืม
ไม่รู้อ่ะ
เออไม่รู้อะ
รู้จักแต่โอบามา
รู้จักแค่โอบามา
รู้จักแต่โอบามาทุกคนเขาเรียกเขาว่าโอบามาท่านบารักโอบามา
เออแล้วชื่อท้ายของบารักโอบามาคืออะไรวะ
ที่เขาไปได้ประธานาธิบดีป่ะ
โยเขาเป็นยูจิฮะอย่างนั้นเหรอ
เราไม่ เราเราไม่ควรรู้เราไม่ควรรู้
เราไม่ควรรู้
เราไม่ควรรู้ว่าไอ้นี่มันมีพลังอะไรหรือเปล่า
เกลียดเสียงแม่ง
ไม่ใช่
เกลียดเสียงแม่งไว้เหี้ยรับไม่ได้
ที่
โอ้เป็นนี่อะไรเนี่ย
เมากาว
โอ้ไม่ได้ Let's go
เราคิดแบบหายตัวหายตัวหาตู้ไม่เจอเลยเฮีย
ไอ้มีบอก
ช่วยบวกไปแรกกัน
ไปกูผมอย่างที่
สวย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  โอ้ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้
โอ้ แล้วหนึ่ง มันบินละ
มาแล้วจ้าลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
เอ้ยในนี้ไม่วางอะไรเลยวะหรือเปล่า เดี๋ยวกูซ่อนในนี้
อ่ามึง ตายมึงตายตาย
อันนี้แหละลัมโบรี่มันคือเดี๋ยวแล้วไม่มีใครดันเลยเหรอวะ
เออไม่มีใครดันเลยแม่งบุกหมดเลย โอ้ยช็อตกลางอากาศ
มาเลยมาเลย มาเลยเดี๋ยวกูด้วย อ่ะอ่ะเอา
ไม่ดี ไอ้ไอ้ฝั่งเรามีโปรเว้ยเฮ้ยฝั่งเรามีโปร
เจ็บไหมครับ ตอนไม่โปร
มึงเห็นไหมเนี่ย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 
เตะมันออกไหม เจ็บไม่ดี
What a fucking loser. Skill light?
ไอ้เหี้ยโปรไอ้เหี้ย
ชื่ออะไรสกิลไลท์อ่ะ
โอบามาแตกแล้วโอบามาแตกแล้ว
อ้ายมีบออ้าย
โน
No, he's dead, he's dead. Chill.
ชิล โอ้จะตายไม่ดีเออไม่ดี <laughs> ไม่ดี รอบนี้รอบนี้รอบนี้เราบุกง่ายวะ
เด็กกระโปรงกระโดดตาย
ปกติมันต้องบุกยากไหมวะ
มันบุกง่ายเกม
Heavy heavy.
มันไม่บุกง่ายเดี๋ยวปกติเกมเฮียนี้
ปกติเกมบัก
เกมเฮียนี้บุกยากอยู่แล้วเกมเฮียนี้
ไม่ดันให้มันเข้าไปเลยวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเด็กกระโปรง จะโด
ไปเดี๋ยวบุกเดี๋ยวบุกขนาดนั้นเลยอะเดี๋ยว
อะไรวะนั่นน่ะ ข้างบนอ่ะอ้าวไม่ต้องละตายแล้วอ้าวมันก็ตาย ของรักของห่วง ของรักของข้า sentry ของ engineer อ้าว
โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นได้
อ้าวมันมันมันเริ่ม friendly แล้วมันเริ่ม friendly แล้ว
อุ้ยหัวหัวกูหัวกู
Medic.
งั้นก็ไม่ต้องเดิน
สวยสวยดีสวยสวยขอบใจขอบใจกูเกือบแตกแล้ว
ใครมันยิงกูวะ ไอ้กูรู้
มาเลยตามไอ้น้อง
อาอย่าได้เลือดอาอย่าได้เลือด
อืมตายหมด
Spy, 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 spy. Spy.
spy ไหนวะ
ไป spy spy spy
Delinker, delinker.
หมายความว่า ไงวะ spy
Oh, big trade, big trade.
เออเออเออเกือบเกือบเกือบ sentry ข้างในมี sentry จะพยายามไปพังให้อยู่ก่อนอยู่ตรงไหน
เฮ้ยหลังหลัง spy เฮ้ยหลังหลังหลัง
ไหนมันเดี๋ยวที่ spy เราเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้หลัง
โอ้ยมันเอาแว่นมา มันเอาแว่นมา Oh my god, uh, they use back.
Uh, spies, um, scout, by the way, behind us.
โอเค sentry down sentry down dispenser ด้วย ข้างบนข้างบนข้างบนอีกรอบเฮ้ยเฮ้ยข้างบน เออ
สวย
ถ้าแม่ง
เฮ้ย Shadow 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 แทงเลย Shadow มาแล้ว
กระโดดโดนยิง
เออแต่โดนโดนยิงโดนคนโกง
เอาเลยเหลือเจ็ดเลยเหลือเจ็ดโอ้ Shadow โป๊ก
กระโดดเขาสอนโป๊อะ
โอ้ Shadow โป๊กกู เออ Shadow โป๊กกูแล้ว
เฮ้ยใครเนี่ย
โอ้ my god โอ้ my god น่ากลัวจริง พลังแห่งการโป๊ก เสียงก็เหี้ยเลย เสียงก็เหี้ยเลย
ตึงเปี้ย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 
เออเสียงอย่างเหี้ยเลยเมื่อกี้เออ
ไหน ไม่อยากตึง
ตาย ตายอยู่ไหน
ไปจะดูไปไปนอนไปจะดูไปไปนอน ลูกไปนอน
เฮ้ยเอ้ย มีคนปลอมตัวเป็นโทบี้
เร็วไปนอนแล้วลูก
แม็กไว
Spy.
ถ้าเกิดมึงเห็นสเกลปิงอยู่อะนะในชาโด
เฮ้ย
คือมันดูไม่ยากอะ
แต่
ชาโดรู้ไหมว่าการที่มึงปิงมันทำให้เราดูไม่ยากขนาดนั้น
แบบละ
ใช่ปิงเยอะรู้แล้ว
เออ
แม่งเห็นชัดเลยปิงเยอะ
คือ ไม่ต้องให้ stream snipe กูก็รู้ว่ามึง
ไม่เถียง
นอกจากพวกมึงไปซื้อเน็ต เสร็จแล้วเดี๋ยวว่าดีแท็กเหรอ
บอกมึงตายหาไปซะไอ้โง่
เอาเลยดันเลยดันเลยมันตายเยอะแล้วดันเลยดันเลยมันตายเยอะแล้ว
อุ้ยบินได้
เซนที่บนเซนที่บน
จบจบจบเลยจบเลยจบเลยเร็วเร็วเร็ว
เซนเดียโบเซนเดียโบโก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 
อะ
เร็วจบจบจบ ไอ้เหี้ยพวกกูแม่งบุกเดียวแม่งไม่ดันเลยเหี้ย สวย
โยโย
น่าสงสาร
จี จี boys
เย่
จริงๆ
เด้
ยาหนึ่งยา
ได้
ไม่ใช่กูมึงอะไม่ใช่กูอะ
เราได้โดนดีจริงเลยเจอชาโดว์
โดนบูลลี่นะ
โดนบูลลี่ตึง
รู้จักไหมตัดกำลังตัดกำลัง
ๆบูลลี่ตึงๆเลยน้อง
โดนบูลลี่ไปซะไอ้น้อง
เอาแบบเปลี่ยนแมปเปลี่ยนแมปอืม
เป็นแบบหมอเป็นแบบหมอ
เออจะเปลี่ยนเหรอไม่อยากเจอชาโดว์แล้วเหรอ
ยา
เออ
ฝันดีครับน้อง